สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้าของมื้อวันที่สามเดือนธันวาคมนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางต่องวดค่ะอ่าในคลิปนี้เป็นแนวทางจากอาจารย์เลขล็อกนะคะพี่น้องคะสำหรับงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เลขล็อกเขามาเป็น 61 ตรงๆนะคะพี่น้องอาจารย์แล้วส่ง แนวทางตัวเลขเขามาให้แอดเนี่ยทาง Messenger งวดที่ผ่านมาแอดเห็นอยู่นะคะแต่ว่าบ่ได้ลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางของอาจารย์ อ่าเข้า 61 ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อชุดนี้นะคะบ่ต้องกลับเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาเช้านี้นะคะอาจารย์แล้วก็นำมาฝากแอดก็เลยนำมาลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะคะแนวทางจากอาจารย์เลขล็อกค่ะงวดมื้อวันที่สิบหก ธันวาคมนะคะแนวทางของอาจารย์สิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะแมนค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
อันว่าครับสวัสดีครับ
ค่ะโอ้เสียดายเนาะบางนึงหันขอโทษอาจารย์บ่ได้ลงให้เนาะ 61ตรงๆเนาะอาจารย์
ครับครับ งั้นแล้วไม่ได้กลับเลขไม่ค่อยได้กลับทุกเทื่อ
ค่ะ โอ้ถ้าเป็นชุดนี้คือตรงๆเลยเนาะค่ะอาจารย์บ่ได้กลับเนาะ
ครับครับแต่ส่วนมากมันออกแต่ล่างกันละ แต่ว่าเขาซื้อล่างไว้ก็ได้ครับ
ค่ะ จ้ะอาจารย์
ซื้อล่างจัก ซื้อล่างจักหาตัวเอ้ยซื้อล่างจักกัน สิบตัวสิ
ค่ะ
ซื้อบนไว้จักหาตัวสิก็ได้อยู่
เออแต่ว่าปกตินี่ส่วนมากสิมาล่างหลายกว่าบนแต่ว่าให้ซื้อบนซื้อล่างไว้เนาะอาจารย์เนาะ ได้ค่ะ
มันบ่แน่นอน
จ้ะอาจารย์
เริ่มแล้วเนาะ
เออพร้อมแล้วได้ค่ะอาจารย์คะ
ว่าเอาพร้อมพร้อมกันสามหนึ่ง
สามหนึ่งค่ะ
สามเก้า
สามเก้าค่ะ
สามสอง
สามสองค่ะ
สี่หนึ่งสี่เก้าสี่สอง
สี่หนึ่งสี่เก้าสี่สองค่ะ
เจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดสอง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดสองค่ะ
ครับ แต่ว่า มันอยากเน้นเน้นเพราะพูดเน้นกับเน้นกันรักเจ็ดนี่เนาะ
ถ้าสิเน้นคือเน้นหลักเจ็ดนะคะอาจารย์
ครับครับ
อืม
เน้น
อันใดนะคะ
หลักเจ็ด
หลักเจ็ดเนาะหลักเจ็ดนี่สามคนนี่ก็เน้นหมดเลยเนาะค่ะอาจารย์
ครับคือเก่าแหละคือเก่าแหละเพียงแต่ว่าเขามันใจที่เลขเจ็ด
อืมจะได้ค่ะอาจารย์คะ
ครับครับ
สุดนี้เน้นล่างหลายก็บนเนาะอาจารย์คะ
เรียนล่างอะไรก็บน
อันนั้นเน้นล่างหลายก็บนแต่ว่าปกติสุดนี้ถ้าขึ้นบนนี่มันสิกลับบ่อาจารย์คะ
ถ้า งวดก่อนมันงวดก่อนมันได้ทั้งบนทั้งล่างนี่แหละ บ่ได้กลับเด้งวดก่อนมันมี งวดก่อนนี่มันมีสองหนึ่งกับสามแปดบ่ได้กลับ
เอ้าโอ้แม่นตัวล่ะแม่นอีหลีล่ะ
งวดก่อนก่อน
<laughs> เออ
เออ
ที่เก้าสุดนี่เนาะมีมีหลักสองหลัก
ครับ
หลักหลักสอง
หลักสาม
หลักสองกับหลักสาม
หลักหก
หลักหกพร้อมเออแม่นแม่นค่ะอาจารย์นี่มีสามแปดกับหกหนึ่งเนาะ
สามแปด ครับครับ
อ๋อ ค่ะ อ่าสี่ งวดวันหนึ่งหันมันออกอันแปด แปดสี่สามตีอาจารย์
แปด งวดก่อนเลยบ่
แปด บ่ว่างหนึ่งเห็นไหมงวด
งวดงวดที่ ที่มันแปดแปดสี่สาม
แปดสี่สาม โอ้หมายถึงงวดก่อนเนาะงวดนี้มันเข้ามันเข้าหกหนึ่งเนาะอาจารย์
ก่อน ครับ งวดก่อนหน้านั้นมันมันมันสองหนึ่งกับสามแปดมันบ่ได้กลับบนล่าง
อ๋อค่ะค่ะแต่ว่างวดนี้เข้าหกหนึ่งคู่เดียวเนาะ
ครับ
โอ้ค่ะค่ะ โอ้ถ้าบนนี่กับว่ากลับคือกัน
ครับบ่น่าจะบ่น่าจะกลับนะเพราะว่างวดก่อนมันก็ตรงอยู่แล้วนะ
สถิตินี่เนาะ อืม ค่ะอาจารย์
ครับ
อันอันอันงวดนี้พอตะออกแล้วก็เฮ็ดเลยบ่อาจารย์
แต่ ก็เพิ่งเฮ็ดเมื่อเช้านี่ละ
โอ้ตีนว่ามันออกเฮ็ดแต่เมื่อคืนนี่ก็สิฝันว่าอันอันสิถามว่าฝันดีบ่ซะนี่ค่ะเพราะว่า
อ๋อเมื่อคืนบ่ค่อยได้ฝันในช่วงนี้เพราะว่า ท่านพระคุณมรณภาพบ่ค่อยได้นอน
อ๋อ
จะมานอนก็ห้าทุ่มหกทุ่มหกทุ่มแหละส่วนมาก
โอ้ค่ะค่ะ
ทั้ง เบิดเว้นเลย
อ๋อ ค่ะอาจารย์
ช่วงนี้ก็ว่าก็แล่นแล่นเข้ามาเนี่ยเนาะ
ค่ะอาจารย์
มาแต่วัดก็เลยมามา เฮ็ดงานอยู่บ้านจะเข้าก็เลยไปก็เลยมาเฮ็ด
โอ้อาจารย์เป็นมัคคทายกติคะ
บ่ละ บ่ได้เป็นแต่ว่ามันเป็นงานในบ้านนะก็ไปซอยกัน
โอ้ไปซอยเขาเจ้าซื่อๆอ๋อจ้าจ้าจ้าอาจารย์
ครับครับ ครับครับครับ
อันอาจารย์ถ้า ถ้าสามตัวนี้มีหลักร้อยเห็นบ่คะ
หลักร้อยเนี่ยเดี๋ยวให้ผมเฮ็ดซะก่อน
ได้ค่ะอาจารย์คะ
ครับครับครับ
จ้าโอเคนะคะอาจารย์โอ้ยขอบคุณอาจารย์หลายๆ
ครับผมครับ ครับ
จ้าอาจารย์คะสวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
ครับ
จ้า สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากอาจารย์เลขล็อกนะคะพี่น้องคะอ่าเลขล็อกของอาจารย์นะคะมีทั้งเบิดเก้าคู่นะคะกับมีสามหนึ่ง สามเก้า สามสอง สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่สองค่ะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดสองค่ะมื้อนี้อาจารย์เล่าเน้นหลักเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อหลักเจ็ดนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางอ่างวดมื้อวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ แนวทางจากอาจารย์เลขล็อกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะงวดที่ผ่านมานี่อาจารย์เราก็ส่งแนวทางเขามาแอดอยู่นะคะ เป็นเก้าคู่สิล่ะพี่น้อง เป็นแนวทางเก้าคู่ทั้งเบิดเนี่ยสิเป็นเก้าคู่ชุดเต็มของอาจารย์นี่ทุกทุกงวด สิเป็นเก้าคู่ทุกงวดนะคะ แต่ว่างวดนี้ก็มีตัวเน้นให้ อ่าอาจารย์เราเน้นหลักเจ็ดนะคะ พี่น้องคะหลักเจ็ดสำหรับงวดนี้ งวดที่ผ่านมานี่ก็เข้า 61 ตรงๆนะคะ อาจารย์เราส่งเข้ามาแอดทั้ง Messenger เด้อพี่น้องเด้ออ่าทั้งข้อข้อความนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเราส่งเข้ามาแอดนะคะ มื้อนี้จังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องอ่านำไปพิจารณาเบิ่งนะคะหาเทียแนวทาง ชุดนี้ของอาจารย์เนี่ยไปตรงกันกับที่พ่อแม่พี่น้องคิดเอาไว้อยู่แล้วในใจนะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็นำไปพิจารณาเบิ่งถ้ามักถ้าชอบแนวทางของอาจารย์เลขล็อกนะคะ อย่าลืมค่ะพี่น้องหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อผู้ละใบสองใบค่ะหาเทียมีโชคไปนำกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากอาจารย์เลขล็อกนะคะ เช้านี้นะคะ จากในก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากอาจารย์เลขล็อกค่ะ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาด กับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะเช้านี้แนวทางจากอาจารย์เลขล็อกค่ะ ทั้งเบิดทั้งมวลของอาจารย์กะมีเพียงซ้ำนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ